ประวัติความเป็นมา บาโรก หรือบารอก เป็นสมัยหนึ่งของศิลปะตะวันตกในช่วงราวคริสตศตวรรษที่ 17 ทั้งในด้านสถาปัตยกรรม จิตรกรรม นาฏกรรม รวมถึงศิลปะการประพันธ์ดนตรีที่เรียกกันถึงปัจจุบันว่าบาโรก ซึ่งเป็นอารยธรรมทางดนตรีที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งและกำเนิดก่อนยุคดนตรีคลาสสิกอีกด้วย ดนตรีบาโรกกลายมาเป็นดนตรีคลาสสิกในรูปแบบของผสมผสานจังหวะของดนตรีเข้ากับความมีอิสระ และความล้ำลึกแห่งอารมณ์ของมนุษย์ได้อย่างลงตัวและทรงพลัง ซึ่งเป็นดนตรีที่ต้องใช้ความละเมียดละไมสูงสุดในการประพันธ์และบรรเลง ดนตรีสไตล์บาโรกยังถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องก่อเกิดนวัตกรรมทางศิลปะที่ไม่เคยเกิดขึ้นในยุคก่อนหน้ามาก่อน ซึ่งทำให้เกิดรูปแบบบทประพันธ์เพลงหลายประเภท เช่น ละคร อุปรากร กันตาตา โอราโทริโอ ดนตรีประชัน และโซนาตา ซึ่งกล่าวได้ว่าดนตรีสไตล์บาโรกเป็นการพลิกโฉมประวัติศาสตร์ทางดนตรีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจริงๆ บทเพลงสไตล์บาโรกที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีเช่นเพลง Canon in D ประพันธ์โดยโยฮัน พาเชลเบล ซึ่งเป็นหนึ่งในนักประพันธ์เพลงคนสำคัญของยุคบาโรก หรือเพลง Air on the G-String ประพันธ์โดยโยฮัน เซบาสเตียน บัค นักประพันธ์เอกของโลกนั่นเอง
ดนตรีสมัยบาโรกสรุปได้ดังนี้ ลักษณะทั่วไปของดนตรีสมัยบาโรกสามารถสรุปกว้างๆได้ดังนี้ 1. เริ่มนิยมใช้สื่อที่ต่างกันตอบโต้กัน เช่น เสียงนักร้องกับเครื่องดนตรี การบรรเลงเดี่ยวตอบโต้กับการบรรเลงเป็นกลุ่ม 2. นิยมใช้เบสเป็นทั้งทำนองและแนวประสาน เรียกว่า บาสโซคอนตินูโอ และมีวิธีบันทึกเรียกว่า ฟิงเกอร์เบส 3. เริ่มมีการประสานเสียงแบบฮาร์โมโฟนี ซึ่งเป็นการประสานเสียงแบบอิงคอร์ดและหลายแนวหนุนแนวเดียวกันให้เด่น 4. นิยมใช้บันไดเสียงเมเจอร์และไมเนอร์แทนโหมด 5. เคาน์เตอร์พอยต์ยังคงเป็นคุณลักษณะเด่นของสมัยนี้อยู่ ฮอโมโฟนีมีบทบาทหนุนส่งให้เคาน์เตอร์พอยต์สมบูรณ์ยิ่งขึ้น 6. มีการระบุความเร็ว ช้า และหนักเบาลงไปในผลงานบ้าง เช่น อดาจิโอ อันดันเต้ และอัลเลโกร เป็นต้น 7. เทคนิคของการ แอลเลมโพดิเซชัน ได้รับความนิยมสูงสุด 8. มีกิจลักษณ์ฟอร์มใหม่ๆเกิดขึ้นหลายแบบ 9. มีการจำแนกหมวดหมู่ของขีดนิพนธ์และบัญญัติศัพท์ไว้เรียกชัดเจน 10. อุปรากร โอเปร่า ได้กำเนิดและพัฒนาขึ้นในสมัยนี้
เกออร์ ฟิลิป เทเลมันน์ เป็นคีตกวีบาโรกและนักดนตรีชาวเยอรมัน เขาเป็นหนึ่งในนักกวีที่มีผลงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ อย่างน้อยก็ในแง่ของผลงานที่ยังคงอยู่ร่วมสมัยของเขา มองว่าเทเลมันน์เป็นหนึ่งในคีตกวีชาวเยอรมันชั้นนำในยุคนั้น และเขาถูกเปรียบเทียบในเชิงบวกกับเพื่อนของเขา โยฮันน์ เซบาสเตียน บาค ผู้แต่งตั้งเทเลมันน์เป็นพ่อทูนหัว ผลงานการประพันธ์ วีโอลาคอนอินโตรในจีเมเจอร์
จอร์จ ฟรีดริช ฮันเดล เกิดเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1685 ที่เมืองฮัลเลอ ประเทศเยอรมนี เสียชีวิตเมื่อวันที่ 14 เมษายน คริสตศักราช 1759 ที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เป็นนักดนตรีสัญชาติเยอรมันที่โอนสัญชาติมาเป็นอังกฤษ บิดาของเขาใฝ่ฝันให้เขาประกอบอาชีพด้านกฎหมาย แม้ว่าเขาจะแสดงให้เห็นถึงความสามารถโดดเด่นเกินวัยทางด้านดนตรีก็ตาม พ่อยอมให้ฮันเดลเรียนดนตรีอย่างเสียไม่ได้กับนักจัดการแสดงดนตรีชื่อ เฟรดริก วิลเฮล์ม ซาโช ผู้ซึ่งถ่ายทอดความรู้ทางด้านดนตรีให้แก่ฮันเดลอย่างสมบูรณ์แบบ ราวปีคริสตศักราช 1702 เขาได้รับตำแหน่งในมหาวิหารเมืองฮัลในฐานะผู้จัดการแสดง ผลงานการประพันธ์ 1 เมสไซยาห์ 2 วอเตอร์มิวสิค 3 ซาราแบนด์
โยฮัน เซบาสเตียน บาค เกิดเมื่อวันที่ 31 มีนา คริสตศักราช 1685 ที่ไอเซนัส เกิดมาจากครอบครัวนักดนตรี และได้ร่ำเรียนไวโอลินกับบิดา โดยการเรียนดนตรีของบัคจะอยู่ในรูปแบบดนตรีฝรั่งเศส จึงทำให้บทเพลงส่วนมากของบัคมักจะมีกลิ่นอายของบทเพลงเต้นรำแบบฝรั่งเศสผสมอยู่ในบทเพลงด้วย บัคได้แต่งงานกับแอนนา เมสเดลานา ในปีคริสตศักราช 1721 บัคมีลูกด้วยกันทั้งหมด 13 คน ซึ่งหลายคนก็ได้กลายเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงในยุคต่อมา การทำงานของบัคนั้นส่วนมากจะทำงานให้กับโบสถ์หลายเมืองในประเทศเยอรมัน ผลงานที่สำคัญที่เป็นที่รู้จักจนถึงปัจจุบันได้แก่ชื่อเพลง คันทาทัส นุนคอมเดอร์ไฮเดนไฮเลนส์ และอื่น ๆ อีกมากมาย
เครื่องดนตรีในยุคบาโรก เครื่องสายประเภทสีตระกูลวิโอล สำหรับเครื่องสายประเภทสีตระกูลลิโอหรือวิโอลาดาแกมบา คือซอโอประเภทเบส ในสไตล์แบบอังกฤษคือมีหกสาย แบบฝรั่งจะมีเจ็ดสาย วิโอลาเป็นเครื่องดนตรีในตระกูลเครื่องสายที่มีรูปร่างคล้ายไวโอลิน แต่มีขนาดใหญ่กว่านิยมเล่นวงออร์เคสตราและเครื่องสาย ซึ่งที่ต้นกำเนิดมาจากโลกตะวันตก เป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีตระกูลไวโอลิน อันประกอบไปด้วยไวโอลิน วิโอลา เซลโล และดับเบิลเบส โดยวิโอลามีระดับเสียงต่ำกว่าไวโอลิน แต่สูงกว่าเซลโลและดับเบิลเบส เครื่องดนตรียุคบาโรกไวโอลินนั้นถือกำเนิดในประเทศอิตาลีในช่วงก่อนยุคบาโรกเล็กน้อย ไวโอลินบาโรกนั้นมีความแตกต่างไวโอลินที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันประการ ซึ่งสังเกตได้จาก 1. ขนาดความยาวของตัวเครื่องจะมีที่ค่อนข้างสั้นกว่าไวโอลินมาตรฐานในปัจจุบัน 2. ฟิงเกอร์บอร์ดสั้นกว่าไวโอลินปัจจุบันประมาณครึ่งนิ้ว 1 นิ้ว และทำมุมเอียงกับตัวเครื่องน้อยกว่า 3. หางปลาจะกว้างและยาวไวโอลินในปัจจุบัน 4. ใช้สายเอ็น 5. ขนาดความหนาและปล้องไม้ตัวเครื่องไม่เท่ากัน ทำให้เสียงที่ได้ไม่เท่ากันกับไวโอลินในปัจจุบัน 6. คนชักจะเบาน้ำหนักน้อย ทำให้ควบคุมได้ยากกว่าคนชักในปัจจุบัน
เครื่องลมไม้ รีคอร์ด เป็นเครื่องดนตรีที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญที่สุดประเภทหนึ่งในดนตรียุคบาโรก ในช่วงกลางและปลายยุคบาโรกก่อนที่จะถูกแทนที่โดยฟลุตอย่างสิ้นเชิงในต้นยุคคลาสสิก รีเฉพาะเครื่องดนตรีประเภททริโอโซนาทารีคอร์เดอร์ในยุคบาโรกมีสามชนิดคือ โซปราโน เอโท ทีเนอร์ แต่เป็นที่นิยมที่สุดคือโซปราโนรีคอร์เดอร์ เครื่องสายดีดลิวต์ เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดลิวต์มีบทบาทพอสมควรในยุคบาโรก โดยเฉพาะในดนตรีราชสำนักฝรั่งเศสในยุคบาโรก มีคีตกวีที่เป็นนักเล่นลิวต์โดยตรง